สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิดารัตน์ พิมพสุด วันนี้จะมาแนะนำวรรณคดีในสมัยอยุธยาเรื่อง ลิลิตโองการแช่งน้ำค่ะ
ลิลิตโองการแช่งน้ำ ผู้แต่ง ไม่ปรากฏนามผู้แต่ง ปีที่แต่ง เชื่อว่าอยู่ในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้น สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ฉันทลักษณ์ในการแต่ง แต่งเป็นร่ายโบราณและโคลงสี่ดั้นบาทกุญชร เรื่องย่อ ลิลิตโองการแช่งน้ำ เริ่มต้นด้วยการสรรเสริญพระนารายณ์ พระอิศวร และพระพรหม ต่อจากนั้นกล่าวถึงไฟไหม้โลก แล้วพระพรหมสร้างโลกใหม่ เกิดมนุษย์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ การกำหนดวัน เดือน ปี และการเริ่มมีพระราชาธิบดีในหมู่คน กล่าวอ้อนวอนในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรืองอำนาจ มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เทพยดา อสูร ภูตผีปีศาจ มาลงโทษต่อผู้คิดคดกบฏต่อพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนผู้ที่ซื่อสัตย์ จงรักภักดี ขอให้มีความสุข มีลาภยศ ตอนจบเป็นร่ายเชิดชูพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดิน จุดมุ่งหมายในการแต่ง เพื่อใช้ในพระราชพิธีถือพระพิพัฒน์สัตยา หรือพิธีศรีสัจจปาณการ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ คุณค่าที่ได้รับ คุณค่าด้านภาษาและสำนวนโวหาร ลิลิตโองการแช่งน้ำนี้ เป็นลิลิตเรื่องแรกในประวัติวรรณคดีไทย ใช้ถ้อยคำภาษาที่เก่า คำภาษาเขมร บาลี สันสกฤต และคำไทยโบราณปนอยู่ คำบางคำต้องสันนิษฐานความหมาย ทำให้อ่านเข้าใจยาก ทั้งนี้ก่อให้เกิดความรู้สึกว่าคำมีความขลัง และศักดิ์สิทธิ์ เกิดอารมณ์หวาดกลัว ไม่กล้าคิดทรยศต่อพระเจ้าแผ่นดิน ลิลิตโองการแช่งน้ำนี้ จึงมีคุณค่าสามารถใช้ศึกษาเกี่ยวกับการใช้คำในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นได้ คุณค่าด้านการปกครอง เป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าต่อระบอบการปกครองแบบราชาธิปไตย เพราะเป็นการให้สัตย์สาบานว่าจะซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และบ้านเมือง ทำให้เกิดความสามัคคี มีผลให้บ้านเมืองเป็นปึกแผ่น คุณค่าด้านวัฒนธรรม เป็นหลักฐานแสดงถึงการได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากขอมและอินเดีย พิธีพราหมณ์ได้เข้ามาใช้ปะปนในพระราชพิธีต่างๆ และยังทำให้เห็นลักษณะการปกครองที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นสมมติเทวราชอีกด้วย ความเชื่อทางศาสนา ลิลิตโองการแช่งน้ำนี้ แสดงถึงอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ในพิธีสาปแช่งผู้ทุจริตโดยอาศัยอำนาจของเทวดาและภูตผี ตามความเชื่อถือของพราหมณ์ ซึ่งเป็นศาสนาของอินเดีย และพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานี้ วรรคทองในวรรณคดีที่ประทับใจ เจ็ดปลามันพุ่งล่าเป็นไฟ วาบจตุราบายแผ่นคว้ำ ชักไตรตรึงเป็นเพ้า แลบล้ำสีทอง ถอดความได้ว่า น้ำมันของปลาเจ็ดตัวพุ่งขึ้น ทำให้โลกลุกเป็นไฟ ไฟไหม้อบายภูมิทั้งสี่พินาศไป ทำให้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์กลายเป็นเถ้าถ่าน